สวัสดีค่ะนักศึกษา สาขาวิชาบริหารการศึกษาคณะบัณฑิตวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ ดิฉันนางวันเพ็ญคำดำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ศรีจำปาทองนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดเรียนการสอนของนักศึกษานะคะ ค่ะก็ได้รับเกียรติที่จะได้ให้สัมภาษณ์ในหัวข้อที่ก็คือ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะคะมีวิสัยทัศน์การบริหารเนี่ย เป็นผู้นำในการบริหารองค์กรและก็บริหารทรัพยากรทางการศึกษาให้สำเร็จได้อย่างไรก่อนอื่นต้องบอกว่าวิสัยทัศน์ในการบริหารองค์กร ตัวดิฉันเองใช้คำว่า ร่วมคิดร่วมทำพร้อมปฏิบัติมุ่งสู่ความสำเร็จนะคะเราต้องร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อมกันนะคะ การบริหารองค์กรเราไม่ใช่ว่าเป็นผู้ทำหรือคิดเพียงคนเดียว ตัวฉันเป็นผู้นำก็คือเพียงแค่จะนำเป็นผู้นำแห่งการความคิดเป็นผู้นำแห่ง การปฏิบัติ และเป็นผู้นำแห่งการส่งเสริมและสนับสนุน นะคะให้องค์กรนั้น ไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จขององค์กรคืออะไรคือความพอใจของ คณะทำงานความพอใจของชุมชนความพอใจของบุคคลอื่นๆที่เขาได้พบเห็นนั่นคือความสำเร็จ แล้วมันจะมีคุณค่ายิ่งขึ้น ถ้าเราได้ร่วมกัน อย่างเต็มใจ เต็มความสามารถนะคะ การบริหารน่ะของดิฉันก็ จะร่วมคิดร่วมทำดังนั้น เราก็ต้องทำไปด้วยกัน นะคะ โดยการบริหารของฉันก็คือการบริหารในสถานศึกษาหรือองค์กรเนี่ย ก็ใช้หลัก CM ก็เป็นหลัก CM ก็คือ man คือบุคลากรหรือคนเนี่ยนะคะที่เราไปบริหารคนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการที่จะบริหารองค์กรหรืองานใดๆถ้าคนหรือทีมงานเนี่ย ไม่นำพาหรือไปพร้อมๆกันมันจะไม่สู่ความมุ่งสู่ความสำเร็จหรือเป้าหมายของเราได้นะคะ ฉะนั้น เราจะต้อง เอื้อซึ่งกันและกันโดยฉันเองไม่เคยคิดนะคะว่าเป็นผู้บริหาร คือจะต้องเหนือกว่าคนอื่น แต่ฉันไม่เป็นผู้บริหารเพื่ออยากจะได้นำพาองค์กรหรือโรงเรียนเล็กของดิฉันเนี่ย ไปสู่ความสำเร็จ เอื้อ ในสิ่งที่เขาขาด สนับสนุนและส่งเสริมในสิ่งที่เขายังมีไม่พร้อมนะคะ ในการบริหารที่สองคือการบริหาร มันนี่หรืองบประมาณ ที่เรามี งบประมาณที่เรามีเนี่ย เรา จะไม่คิดว่า งบประมาณเราน้อย งบประมาณเราไม่เพียงพอ แต่ตัวดิฉันเองอยากจะเห็นว่า งบประมาณไม่ได้มาจากแค่ส่วนกลางหรือจากรัฐบาล เราสามารถหางบประมาณจากรอบๆโรงเรียนหรือจากหน่วยงานอื่นๆ จากองค์กรอื่นๆ มาเพื่อสนับสนุน ในการบริหารจัดการ ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนที่ 3 คือ material คือสินค้าหรือวัตถุดิบ สินค้าวัตถุดิบก็จะอาจจะเป็นตัวนักเรียน ถ้าเราในองค์กรของฉัน อาจจะเป็นด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมตรงนี้นะคะ ที่เราจะ บริหารจัดการให้มันเอื้อและก็ มันไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่เราบริหารนะคะ อันที่สี่คืออันส่วนที่ 4 คือเป็นวิธีการปฏิบัติงาน คือ method คือการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงาน ที่ดีมันจะเป็นการส่งผล ให้สู่ความสำเร็จ การปฏิบัติงานคือเนี่ยในส่วนที่ 3 ส่วนที่เสริมมา man material แล้วก็ money เนี่ย ตัวฉันไม่คิดว่าอ๋อเราคนน้อย เรางบน้อย บุคลากรเราศักยภาพไม่เพียงพอ อันนั้นไม่ใช่หัวใจ แต่เราจะต้องบริหารจัดการอย่างไร เพื่อให้สิ่งที่เรามีทรัพยากรที่เรามี ให้มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมจัดหาเพื่อให้มีมากขึ้น อันนั้นเราต้องหาเป็นวิธีการที่ดิฉันคิดว่า จะไม่คิดว่า เราน้อย เราไม่เพียงพอ เราไม่ดี ตรงนั้น ไม่ใช่ เอามาเป็นปัญหา แต่เราจะต้องส่งเสริมจัดหาและพัฒนา ให้มี ให้เต็ม ให้มีประสิทธิภาพ นะคะ เพื่อเราจะได้นำพาองค์กรของเรานะไปสู่ความสำเร็จ ที่เราคาดหวัง นะคะ คาดหวังก็คือ ในส่วนขององค์กรเขาที่เป็นส่วนนี้ก็อยากให้คุณภาพที่นักเรียนเนาะ แต่ถ้าเกิด ในเมื่อเราปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิบัติมันจะสำเร็จภายใน 5 วัน 10 วัน 1 เดือนหรือเป็นปี แต่เราใช้เวลาแต่ในช่วงระยะเวลาที่ช่วงเดือนนี้เราจะต้องพัฒนาอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะ ในส่วนของที่ 2 ทัศนคติประจำตัว ในการบริหารองค์กร โดยฉันใช้ว่าวางแผนดี มีระบบ พบความสำเร็จ การวางแผนการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน เราต้องมีการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การใช้ชีวิตประจำวัน ส่วนตัวของเรา การทำงาน เราต้องมีการวางแผน แล้วก็มีจัดระบบในการทำงาน อันไหนมาก่อน อันไหนมาหลัง อันไหนควรเร่ง อันไหนจัดลำดับว่า 1 2 3 เพื่อให้ ความสำคัญ แล้วก็มันประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่า งาน 2ควรจะมาก่อน แต่คุณไปจัดลำดับไว้ที่ 5 อันนี้ มันก็จะไม่เอื้อต่อกันต่อความสำเร็จนะคะดิฉันเชื่อว่าถ้าเรามีการวางแผนแล้วก็จัดระบบที่ดี ความสำเร็จจะมาสู่ทุกองค์กรนะคะ การวางแผนของดิฉันเองก็ไม่ได้ใช้หลักการอะไรมาก อาจจะมีบางครั้งที่คิดในโมเดลการบริหารแต่ละงาน แต่หลักการสำคัญที่ใช้ก็คือใช้ PDCA เป็นวงจร การปฏิบัติงานของเดมมิงนะคะ คือมีการวางแผนทุกอย่างต้องมีการวางแผนก่อนที่เราจะวางแผนเราก็ต้องมีข้อมูลมีเนื้องานที่เราจะปฏิบัติ เมื่อมีข้อมูลเนื้องานที่เราเป็นเราก็มีการวางแผนว่าเราจะทำอะไรก่อน จะทำอย่างไร จะเดินหน้าอย่างไร จะใช้วิธีการใด ในการทำงาน มีการแล้วก็ระบบก็คือคุณต้องจัดระบบว่าเมื่อเราวางแผนเสร็จแล้วก็ทำอันไหน1อันไหน2อันไหน3อันไหน4ได้ไปเป็นระบบ แล้วทำตามขั้นตอนทำตามระบบนั้น ความสำเร็จอาจจะไม่สำเร็จในทันตาในสิ่งที่เราจะทำแต่เชื่อมั่นว่า มันจะประสบความสำเร็จ ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแล้วก็ทำให้เป็นวางแผนอย่างมีระบบเช่นนี้ที่ดิฉันเชื่อ แล้วฉันก็ ทำมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะไปอ่านว่าจะทำโครงการสักโครงการหนึ่ง เพื่อจะให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพ ก็ต้องมีการวางแผน อย่างเช่น องค์กรฉันก็จะมีการอย่างเช่นห้องเรียนคุณภาพ ก่อนที่เราจะทำเราต้องมีเรื่องงานคือหนึ่ง ห้องเรียนคุณภาพมันคืออะไร อะไรที่ต้องมีอะไรที่ต้องทำ หนึ่งก็เราก็มาวางแผนปุ๊บมาวางแผนเลยนะคะว่า อะไรที่ต้องมีก็จัด1 2 3อะไรที่ต้องทำ ห้องเรียนที่เรายังขาด1 2 3พอนั้นก็คือวางระบบเลยว่า คุณต้องทำอันนี้ อันนี้ต้องทำ1ก็ต้องทำ1อันนี้ทำ2ก็ต้องทำ2เพื่อให้เป็นระบบ เสร็จแล้วก็มา ที่ดีคือปฏิบัติเราก็ต้องทำตามขั้นตอนตามระบบของเรา เสร็จแล้วพอมาสีเช็คคือเราต้องมาเช็คแหละ เช็คแล้วว่าเอ้ยเราทำไปแล้วผลตอบกลับมานั้นเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะมาที่ action เพื่อรีกลับไปว่าเราทำแล้วได้ผลที่เราคาดหวังไหม ถ้าจะเราก็ทำในกระบวนการอื่นงานอื่นกลับไปในหัวข้ออื่นอีกเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะคะ อันก็เป็นส่วนของท่านที่ทำนะคะ การวางแผนอย่างมีระบบ มันจะประสบความสำเร็จค่ะ ในส่วนหัวข้อที่3ค่ะว่าข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ให้กับนักศึกษาในการทำงานนะคะ การทำงาน ขององค์กรมันต้องทำเป็นทีม ไม่มีใครใครคนหนึ่งที่จะสามารถเดินไปได้เพียงคนเดียวที่จะนำพาองค์กรไปได้ ฉะนั้นจึงคิดว่า ตัวฉันก็ใช้ว่าทีมนำทีมทำและทีมตาม เราคือทีมเดียวกันนะคะ ฝากไว้เป็นข้อคิดว่าการที่เป็นโดยฉันเป็นผู้นำองค์กร ในบางครั้งเราต้องเป็นผู้นำ เพื่อนำพาเขาในทำไม่ว่าจะเป็นในด้านของงานวิชาการงานพัฒนาสถานศึกษา แต่บางครั้งบางงาน โดยฉันเองก็เป็นผู้ตามนะคะ เพราะว่าในส่วนของผู้ปฏิบัติเขาจะมีการปฏิบัติที่ แนวปฏิบัติที่เด่นชัด แล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้น ดิฉันก็ยอมเป็นผู้ตามในบางครั้ง แล้วก็คือเราต้องมีผู้นำมีผู้ตาม เสร็จแล้วเราก็ต้องทำไปด้วยกัน นะคะ การที่จะได้ใจคน เราต้องให้เขาก่อน อันนี้ฝากนะคะ ให้เขาก่อน อย่าคิดว่า เราเป็นผู้นำ เราเป็นผู้บริหาร เขาต้องมาเอื้อต่อเราก่อน ไม่ใช่ ดิฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น ดิฉัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน เป็นญาติ เราต้องรู้จักให้การให้เขาก่อนนะคะ ฉันเชื่อว่าการให้ เราจะได้สิ่งดีๆกลับมา แต่ก็ไม่ได้คาดหวัง แต่มีความรู้สึกตัวฉันเองอยากจะให้สิ่งที่ดี กับคนอื่น ก่อนที่ จะคิดกลับมาหาที่ว่าอย่าคิดว่าเอ้ยเราต้องให้เขาทำดีกับเราก่อนแต่เราค่อยทำดีกับเขา ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ฉันยินดีที่ทำดีกับทุกคน เพราะฉันเชื่อว่าทุกคนมีส่วนดีและส่วนเสียที่ต่างกัน เพราะทุกคนไม่ได้ดีหมดทุกคนนะคะ ฉะนั้นก็อยากฝากไว้ว่าการให้ จะเป็นหนทางที่ทำให้เรา มี กัลยาณมิตรที่ดี นะคะ เราก็จะได้ทีมงานที่ดี เราก็จะได้ผลงานที่ดีนะคะ ฉะนั้นทีมทำทีมนำและทีมตาม เราคือทีมเดียวกันเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากไว้ข้อคิดให้ศึกษาที่จะเป็นแนวทางในการที่จะนำไปใช้ในการ ในการชีวิตประจำวันตัวเอง หรือการใช้การปฏิบัติงาน หรือว่าอนาคตภายหน้าที่จะเป็นผู้บริหารนะคะค่ะสำหรับดิฉันก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ